ใส่ได้ตามใจชอบนะครับกะเพราใส่มากใส่น้อยนะฮะใส่มากๆก็จะหอมหน่อยนะครับ ครับพริกแกงเราก็ซื้อมานะฮะสิบบาทนะครับ สิบบาทก็ โอเคนะครับใช้ได้พอดีเลยนะครับ ใส่กะเพราไปเลยครับ อืมกลิ่นใบกะเพราขึ้นมาเลยครับ หอมมาก ครับสวัสดีครับพบกับพ่อครัวบอมอีกแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้พ่อครัวบอมจะมาผัดเผ็ดหมูป่าให้ดูนะครับว่า จะอร่อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวส่วนประกอบจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวตามมาดูกันเลยครับ ตามมาครับ ครับผัดเผ็ดหมูป่าของเราก็จะมีในนี่เลยนะครับหมูป่านะฮะก็นำไปเผาไฟแล้วก็หั่นซอยบางๆนะครับ จะมีใบกะเพรานะฮะ พริกแดงจินดานะครับ อันนี้ก็เป็นกระชายกับพริกไทยอ่อนนะฮะหรือพริกไทยสดนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีพริกแกงเผ็ดนะครับ ตามด้วยมะเขือนะฮะ ครับเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยครับ ครับอันดับแรกเราก็มาหั่นมะเขือแช่น้ำเกลือก่อนนะครับ ก็หั่นเป็นสี่ส่วนนะครับ แช่น้ำเกลือไว้นะครับเขาจะได้ไม่ดำ ก็ถ้าใครชอบชิ้นใหญ่ก็แค่ครึ่งหนึ่งก็ได้นะครับผ่าครึ่งหนึ่งก็ได้ ถ้าใครชอบชิ้นเล็กก็แบ่งเป็นสี่ส่วนอย่างนี้นะครับ ครับส่วนพริกแดงนะฮะก็หั่นเฉียงๆนี้ก็ได้ครับเพื่อเพิ่มสีสันนะฮะ อย่างนี้นะฮะ ถ้าใครชอบทานเผ็ดมากก็ใช้เป็นพริกชี้ฟ้าก็ได้นะครับ เราก็มาเด็ดใบกะเพรากันนะครับ ใบกะเพราเราก็เด็ด ยอดเด็ดไปนะครับ แล้วก็ไล่ทีละกิ่งก่อนฮะ จะได้ดอกด้วยก็ดีนะครับหอมนะฮะ ดอกกะเพราอย่างนี้ครับ ดอกอ่อนๆสามารถทานได้ครับ ก็เด็ดแช่น้ำไว้นะฮะ เผื่อเขามีพวกทรายพวกอะไรนะครับเขาจะได้ร่วง จมอยู่นะครับ ในที่ก้นชามนะฮะ ใส่ได้ตามใจชอบนะครับกะเพราใส่มากใส่น้อยนะฮะแต่ใส่มากๆก็จะหอมหน่อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยครับ ครับอันดับแรกก็น้ำมันพืชก่อนเลยนะครับ ก็ประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะนะฮะ เอาแค่พอผัดพริกแกงได้นะครับเอาให้หอมนะฮะ ครับพริกแกงเราก็ซื้อมานะฮะสิบบาทนะครับ สิบบาทก็ โอเคนะครับใช้ได้พอดีเลยนะครับ กลิ่นหอมฟุ้งขึ้นมาแล้วนะครับ ฉุนมาก ครับพอพริกแกงหอมฟุ้งสุกได้ที่แล้วนะครับ ก็ใส่หมูป่าลงไปเลยครับ ครับจังหวะนี้เราก็เติมน้ำ สักหน่อยนะครับ สักสองทัพพีนะฮะ เราก็จะเคี่ยว ให้น้ำเขาหวดลงสักหน่อยหนึ่งนะครับ ถ้าใครชอบน้ำคลุกคลิกนะฮะก็ไว้ราดข้าว หอมอร่อยเลยนะครับ ก็น้ำคลุกคลิกก็ ราดข้าวอร่อยนะฮะ นี้เราจะ เคี่ยวให้เขาเปื่อยนะครับ ไม่ให้เขาแข็งมากเกินไปนะฮะ เพราะว่าหมูป่าหนังเขาค่อนข้างที่จะแข็งนะครับ เราก็จะเคี่ยวไปเรื่อยนะฮะ ให้น้ำเขาหวดลงไปนะครับ แล้วก็ตามด้วยมะเขือนะครับ สำหรับคนที่ชอบ มะเขือกรอบๆก็ใส่ทีหลังนะครับ แต่สำหรับคนที่ชอบมะเขือแบบสุกๆก็ ใส่ก่อนได้เลยนะครับ ก็เขาก็จะไม่ดำนะฮะ แช่น้ำเกลือไว้มะเขือ ก็ หมูป่าหนังเขาก็ จะแข็งๆหน่อยนะครับ ก็ต้องเคี่ยวสักหน่อยหนึ่งนะครับ ให้น้ำก็หวดไปเลยนะฮะ มะเขือก็น่าจะสุกพอดีนะครับ ครับ แล้วก็เคี่ยวมันไปเรื่อยๆนะฮะ ระหว่างนี้เราก็จะมาปรุงรสชาติกันด้วยนะครับ ครับน้ำปลาสักสองช้อนโต๊ะก่อนนะครับ ถ้าไม่เค็มยังไงเดี๋ยวเราค่อยเติมเพิ่มเอานะฮะ ก็ตามด้วยชูรสนะครับ ชูรสนี่เอาแค่ สองช้อนชาพอนะครับ ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับ ก็ตามด้วย ผงปรุงรส ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ เราก็มาคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ตรงนี้ก็สามารถปรุงรสชาติได้ตามใจชอบนะครับ ชอบ เค็ม ชอบหวานก็เติมน้ำตาลนะครับ แต่วันนี้เราไม่เติมน้ำตาลนะฮะ ว่าผัดเผ็ดหมูป่าไม่ต้องการความหวานนะครับ เอาความกลมกล่อมนะฮะ ได้อร่อยนะครับ น้ำก็เริ่มจะหวดลงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาชิมรสชาติกันดูนะครับ อืม รสชาติกำลังพอดีเลยครับ มะเขือก็ พอลวกๆแล้วนะครับ ก็ ยังไม่สุกดีนะฮะ น่าจะสุกพร้อมกับน้ำที่หวดลงไปนะครับ แล้วก็คนสักนิดนะครับ เพื่อให้ที่ด้านล่างขึ้นมาข้างบนบ้างนะ ครับน้ำก็เริ่มจะแห้งลงไปแล้วนะครับ ครับน้ำก็กำลังพอดีนะฮะก็ พอคลุกข้าวอร่อยนะครับราดข้าวได้ข้าวสวยร้อนๆนะฮะ อร่อยเลยนะครับ นะครับก็ใช้ได้แล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาเติม เครื่องเคียงกันนะครับ กระชายซอยนะครับ ด้วยพริกสดนะครับ ก็พริกไทยอ่อนนะฮะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับอย่าน้ำเขาจะแห้งมากเกินไปนะฮะแต่ถ้าแห้งมากเกินไปเราสามารถเติมได้นะครับ อ่า รู้สึกว่าจะแห้งเกินไปนะฮะเดี๋ยวเติมน้ำสักนิดหนึ่ง ก็จะน้ำอีกสักหนึ่งทัพพีนะครับ อืมหอมน่าทานมากเลยครับกลิ่นกระชายขึ้นมาแล้ว อืม นะครับมะเขือก็เริ่มจะสุกแล้วนะครับ เราใส่ใบกะเพรากันเลยนะฮะ จะได้หอมๆนะครับ ใส่ใบกะเพราไปเลยครับ อืมกลิ่นใบกะเพราขึ้นมาเลยครับ หอมมาก ครับเสร็จแล้วเราก็คนเลยนะครับ แล้วเราก็ปิดแก๊สได้เลยนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ หอมน่าทานเลยนะครับเพื่อนๆแบบนี้ นี่ครับ หอมน่าทานไหมครับ อยากให้กลิ่นออก ทางโทรศัพท์ได้จริงๆเลยนะฮะ ครับเดี๋ยวเรามาเสิร์ฟใส่จานกันครับ ผัดเผ็ดหมูป่าหอมๆเลยนะครับ นี่ควันฉุยๆนะฮะ ข้าวสวยสักจานนะครับเพื่อนๆ มะเขือก็กำลังสุกพอดีนะฮะ ใส่พริกไทยอ่อนสักหนึ่งช่อ เพื่อความสวยงามนะครับโอ้โหหอมเลยครับเพื่อนๆ น่าทานมากเลยนะครับ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะฮะอืม น้ำอัดลมสักหน่อยหนึ่งแก้เผ็ดนะ อร่อยเลยนะครับ ครับก็เสร็จแล้วนะครับผัดเผ็ดหมูป่านะครับ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันดูนะครับว่าจะอร่อยไหม หนังเขาจะนุ่มหรือเปล่านะครับ อืม รสชาติกลมกล่อมกำลังอร่อยเลยนะครับ หอมด้วยกลิ่นใบกะเพรานะครับแล้วก็กลิ่นกระชายพริกไทยอ่อนนะฮะ ลองทำทานกันดูนะครับเพื่อนๆ ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด subscribe และกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราเวลาเราอัปโหลดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ